พบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่ Geek ครับผมเอกครับ
Geek ครับ ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมารีวิว Hub อีกตัว
ตัวนี้ไม่ใช่ Hub ธรรมดา
ครับ
มันคือโคตร Hub
เอาล่ะเป็น USB-C ครับ
ที่ขนาดใหญ่ยาวมาก ของยี่ห้อ
Choetech ครับ
ครับผม
ก็บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นสปอนเซอร์คลิปจาก Choetech
ครับ
ก็ขอบคุณมาก Choetech ครับ
ครับ
แต่ก็บอกเหมือนกันทุกคลิปไม่ว่าจะคลิปสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์เรารีวิวตรงๆเสมอเราบอกข้อดีข้อเสียตลอดเวลาเราบอกสปอนเซอร์ของเราไว้ก่อนแล้วว่าเฮ้ย
หรือไม่สปอนเซอร์ จ้ะ เรา report ตรงๆนะ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ โอเค
ครับก่อนไปก็
Subscribe กดกระดิ่งช่องเรา
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดจอยด้วยข้างๆปุ่ม Subscribe นั่นแหละ
ก็จะเป็นวิธี support ที่ดีที่สุดสำหรับช่องเรานะตอนนี้นะครับโซเชียลมีเดีย
โซเชียลด้านล่างตามด้วย แล้วก็เว็บไซต์ครับคุณเอก
คู่ geek.com ครับในนั้นก็จะมีสิ่งที่เรารีวิวเอาไปรวมอยู่ในนั้นและร้านค้าที่แนะนำที่ทำให้คุณสามารถซื้อขายได้ไม่ได้ขาย <laughs> ซื้อง่ายขึ้นก่อนไปเนี่ย Choetech ฝากมาบอกข้อความหนึ่งว่าวันที่9เดือน9เขามีงาน
ก็ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี ไม่ใช่ประจำปี ใหญ่ที่สุดแห่งปี
45% เต็มที่
โอ้โห
คือวันที่9เดือน9เนี่ยช่วงเวลา
เที่ยงคืนถึงตีสอง
เที่ยงคืนถึงตีสองก็คือคืนวันที่8นะ
เที่ยงคืนนี่คือวันที่8นะ ห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มสี่สิบห้า ห้าทุ่มห้าสิบเก้า
ครับ
เที่ยงคืนก็คือก้าวล่วงมาเป็นวันที่9เนี่ยอดตลับกับตานอน
เที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ย Choetech
ไปช็อปกันได้
ของทั้งร้านเนี่ยลด 30% ครับ
30% เลยเหรอ โอ้เยอะนะ
นอกจากนั้นเนี่ยเรามีคูปองลดเพิ่มอีก 15% เฉพาะคนที่ดูช่องเรา
โอ้ โห
ไปดูลิงก์ข้างล่างกด
ครับผม
เอาคูปองได้ส่วนลดเนี่ย 15% เนี่ย รวมแล้วเป็น 45% ใช่ไหม
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากดูดีแต่ผมก็ไปแงะความจริงเอาไว้
แต่
คือ
ความจริงคือ
15% เนี่ยคือต้องซื้อขั้นต่ำ600 บาทแล้วก็ได้ส่วนลดสูงสุดคือ90
อ๋อ
บาท
เดี๋ยวนะ ถ้ากูซื้อ600นี่ 15% ของ600คือ
90 บาท
แล้วผมซื้อ700อ่ะ
ก็90 บาท
พูดง่ายๆก็ลด90 บาทเลยแหละ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าต้องซื้อของ600ขึ้นไป แต่ 30% แรกเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็ของที่เรารีวิวอย่าง Hub วันนี้ก็อยู่ในนั้นด้วยส่วนลดก็
โอเค
ไปดูครับดูแล้วกันดูลิงก์ด้านล่างครับอ่ะไปรีวิวเลยคุณพัดอย่างแรกพาทัวร์สเปค
จ้ะ อ่ะ พาทัวร์หน้าตา นี่ อันนี้คือตัวที่เรารีวิวตัวนี้นะ
ครับ
นี่ตัวที่คุณเอกมีทั้งหมด มีเล็ก XS ไซส์ S
เออ
ไซส์ M จริงๆมันควรจะ
เออ
L น่าจะประมาณเนี้ย
เออ
นี่มัน XXL XL เลยอะ ยาวมาก ทำไมต้องยาวขนาดนี้
คือเอามาให้ดูเปรียบเทียบขนาดก่อนแล้วกันว่าคือผมเรียกมัน
เอาออก
form factor แล้วกัน อ่ะก็คือพวกนี้มันสะดวกสำหรับพกพานี่ก็ยังพกพา
พอได้อยู่
ตัวนี้ไม่ได้ทำมาสำหรับพกพาอ่ะผมเอาออกคือที่
อันนี้ไม่ไหวแล้ว เอาพระเอกมาพระเอก
อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวออกก่อนแล้วกันอ่ะคุณพัดเล่าต่อ
นี่ครับตัวเทค แล้วคุณดูนะแล้วสายมันอยู่ยังไง นี่เขาเก็บสายแบบนี้ ดึงมาได้อย่างนี้ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ต้องยาวยืดขนาดนี้ จริงๆเขาออกแบบมาเนี่ย แค่ให้เราเอาโน้ตบุ๊กวางข้างบนนี้
ครับ
แล้วตัวนี้มันจะเป็นหนุนข้างหลังโน้ตบุ๊กเหมือนกับ ระบายอากาศไปในตัวเนี่ย แล้วไอ้นี่ก็ไปเสียบ
เป็นเหมือนฐานรองโน้ตบุ๊กที่ยกโน้ตบุ๊กขึ้นมาด้วยในตัว
แล้วนี่ก็ไปเสียบ USB-C
ครับผม
แล้วมันก็จะมี port เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้เลยครับนี่ผมให้ดูกลับด้านนี้
เออ
เนี่ยไล่มาตั้งแต่ซ้ายมาขวา
port อยู่ฝั่งเดียวเลยง่ายๆ
แจ็ค 3.5
ครับ
port LAN
ครับ
SD card
ครับ
TF card
ครับ
USB-C ที่มันเป็น USB-C 3.0 คือเป็น
3.0
USB-C แบบเสียบแล้วแบบถ่ายโอนข้อมูลได้เป็น Data
ความเร็ว 5 กิกะบิต per second เต็มที่
USB 3 ที่เป็น Type A อีก 3 ช่อง
อืม
HDMI
VGA
VGA มี USB-C ที่เป็น PD จะไว้จ่ายไฟอีก
จ่ายไฟเข้า
เข้าโน้ตบุ๊ก
เพื่อไปชาร์จเต็มที่เข้า
หรือ 100 วัตต์
เออ100 วัตต์
สุดยอดมาก
ครับผม
นี่คือ port ทั้งหมดมี 11 port นั่นเอง
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ตัวแลนเนี่ยได้1 gigabit per second
ตามสเปคใช่
ตามสเปค ตัว HDMI เนี่ย
อืม
ได้
4K 30 frame rate
4K 30 frame per second
VGA
VGA ตัวนี้คือ
1080p 1080p ที่ 60
อ่าครับผม
60 frame per second แต่ถ้าคุณเสียบ 2 อันพร้อมกันเนี่ย
จะเป็น
จะอยู่ที่1 1080p ทั้ง 2 อัน
ครับผม
60 เฮิร์ตซ์
ครับ
max
ครับผม
ทั้งสองอัน
โอเค นี่คือพาทัวร์
นี่คือสเปคคร่าวๆและพาทัวร์ครับ
ก่อนที่จะไป detail ซึ่งจะมีเยอะมาก ผมเล่าจุดเด่นแล้วก็จบไปเลยแล้วกันถ้าคุณไม่อยากดูรายละเอียด คือ
คือจุด
จุดเด่นตัวเนี้ยคือ form factor ที่เราก่อนละกัน คือจริงๆแล้วถ้าพูดจำนวน port นะไอตัวเนี้ยกับไอตัวเนี้ยเท่ากัน
จริงป่ะ
จริงป่ะ
จริงเหรอเฮ้ย
อ่ะอันนี้มีเยอะกว่าอีก
อันนี้ เนี่ย
สี่
อืม
อันนี้มีสามใช่ไหม
อืม
อันนี้มี VGA มี HDMI มี
อืม
LAN มีอันนี้เท่ากัน พวกนี้มีหมด
ไม่ไม่แต่อันเนี้ยเป็น PD อย่างเดียว
อ่ะ
คุณดูสิ มันเป็น PD นะ
อ๋อ ไม่มีช่องนี้ใช่ไหม
ไม่มีเออ
ที่เป็น Data ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่คือใกล้เคียงกันแหละ
ใกล้เคียงกัน
แต่พอยคือขนาดมันต่างกันเยอะ
อืมไหนๆก็ใหญ่แล้วนี่ ใหญ่ไปเลย
ใหญ่ไปเลย
ใหญ่ไปเลยมาลองฐานโน้ตบุ๊กไปเลย
ที่เขาทำอย่างนี้ ลองฐานโน้ตบุ๊กเพราะฉะนั้นจุดเด่นของมันคือการที่
เออ
form factor มันใช้เป็น
stable น่ะอยู่กับที่อ่ะ
เป็นฐานรองโน้ตบุ๊กได้
เป็นในตัวใช่
การที่มันตัวใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
ข้อดีที่มากับการตัวใหญ่เลยคือการระบายความร้อน
อันนี้ ถ้าเทียบกับตัวอื่น
มีคนถามเสมอว่าเอ้ย
ใช่ใช่
พวก hub อะไรเงี้ย ตัวเล็กร้อนไหม
ยิ่งเล็กยิ่งร้อนนะเท่าที่
ร้อนทุกตัว
ร้อนมาก
โดยเฉพาะเสียบ HDMI เสียบพวกหน้าจอ HDMI หรือ VGA ต่อร้อนทุกตัว
เออแต่ตัว
ตัวเนี้ยไม่ร้อนเลย
ร้อน ผมมีที่วัดอุณหภูมิผมวัดได้
ครับผม
37.3 เป็นไข้นิด
ก็คือเหมือน
เป็นไข้นิดนึงอะ
อุณหภูมิคนเป็นไข้ครับคืออุ่นๆนิดเดียว
ๆครับ แต่ยังไม่เป็นโควิดนะ
เสียบ
โควิดต้อง 37.5
โอเค
นี่อันนี้ยังไม่โดนเวลาไปสแกนนี่ยังเข้าได้
อันจุดเด่นของมันก็คือ form factor ที่ไว้รองโน้ตบุ๊กได้ แล้วก็มันไม่ร้อน ถ้าคนชอบไม่ร้อนเนี่ยแบบนี้เลย
แค่นั้นเอง แต่ว่าต้องทำใจนะ มันพกพาลำบากนะ
ใช่ใช่
พกพาลำบากนิดนึงนะ
เขาไม่ได้ดีไซน์ให้คุณพกใส่กระเป๋าไว้นะไอ้ตัวนี้คือเขาดีไซน์คุณตั้งบนโต๊ะวางโน้ตบุ๊กแค่นั้น อย่าขยับมัน
ครับ
ไปรีวิวแบบรายละเอียดกันเลยแล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่าท่าผมเรียกว่าท่ามาตรฐานก่อนแล้วกัน
อืม
มันจะมีละเอียดท่าผสมเดี๋ยวพูดอีกที
อืม
ท่ามาตรฐานหมายถึงอะไร
อืม
ท่ามาตรฐานก็คือว่าตัวนี้มันมี port อะไรบ้าง
อืม
เราเสียบทุก port ลองดูว่าได้หรือไม่ได้ยังไงแล้วก็ตัวนี้เราเสียบกับ
อืม
3 อุปกรณ์ 3 ชนิดอุปกรณ์ที่มันใช้ USB-C ได้
ครับ
อันแรกคือ
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กที่ใช้ Windows 10 2 คือ
Windows
iPad Pro
2018
2018 กับ 20 ที่ใช้ USB-C เหมือนกัน
ครับ
อันที่ 3 คือมือถือเป็น Android ผมใช้ Samsung S10 ก็เป็น USB-C เหมือนกัน
อืม
ใครสนใจจะเสียบ iPhone หรืออะไรที่มันเป็น port Lightning คือ
ที่แปลงเนี่ยเราไม่ test
เราไม่ test แล้วคือมันมีปัญหามันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่เราจะใช้ไม่ได้ถ้าจะแปลงจาก
ข้ามสายพันธุ์อย่างเงี้ย
Lightning เป็น USB-C นะมาเสียบอันนี้อีกทีใช้ไม่ได้ อันนี้พูดไว้ก่อน วิธีการแสดงผลที่เราอยากให้ดูก็คือ เดี๋ยวเราโชว์ port แล้วก็ตัวอันไหนที่ใช้ได้ เราจะเป็นสีเขียว
วงสีเขียวไว้
เป็นวงสีเขียว อันไหนที่ใช้ได้
แต่มีข้อจำกัด
ข้อจำกัด เดี๋ยวผมวงสีเหลืองให้ ก็คือดูแล้วเห็นชัดๆเลยว่าอันไหนใช้ได้มั่งใช้ไม่ได้มั่งเอาอย่างแรกเลยครับคุณพัดก็คือไปเสียบกับ
ครับ PC
PC Windows 10 เป็นไงมั่ง
ใช้ได้ทุก port เลย เสียบหูฟังเฉยๆก็ออก
เสียบช่องหูฟังเฉยๆอย่างเดียว
ไม่เหมือน คุณต้องไป set output เลือก output ด้วย
อืม
เลือกให้ออกหูฟังด้วยเพราะเสียบครั้งแรกถ้าคุณไม่เลือกมันจะออกลำโพงคอมต้องไปเลือก
ครับผม
output ให้ถูกต้องด้วย
ไปเซตตรงซาวมันมี output sound ว่าเอาซาวไหน
ใช่ ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือไอ้ตรง port ที่ว่าเสียบได้อะผมไปลองเสียบได้นะผมมี SSD เสียบ USB-C มีเสียบ SD card เสียบ TF card USB A อีก3 port ผมเสียบแฟลชไดรฟ์ให้หมดเลย ผมเห็น6ไดรฟ์พร้อมกันเลยอะในคอมอะ
ทั้งหมดคือ 6 1 2 3 4 5 6
เห็น6ไดรฟ์พร้อมกันเลยอะสุดยอดมาก
เสียบพร้อมกันแล้วเห็นเป็น6ได้ทั้งหมด
แล้วก็ PD ตัวเนี้ยเสียบชาร์จกับโน้ตบุ๊กอะผมเอาปีเตอร์วัดแล้ว
อืม
ได้ 65 วัตต์
เท่ากับโน้ตบุ๊กคุณ
โน้ตบุ๊กผมอะแดปเตอร์มันก็ 65 วัตต์ ผมเอา 100 วัตต์อะแดปเตอร์ 100 วัตต์ที่เป็น USB-C เสียบอะ
เออ
มันจ่ายไฟ 65 วัตต์ แต่ว่าเวลาเสียบจ่ายไฟมันจะมีแบบงงๆเหมือนกันนะ
อืม
คือเสียบแล้วบางทีมันก็ไม่ชาร์จให้อะ
อ่า
ต้องไปดึงออกเสียบใหม่มั่ง ไปดึงตรงเต้าออกมั่งเสียบใหม่มั่งเงี้ย
ไม่เสถียรใช่ไหม
เออ มันจะงงๆนิดนึงอันเนี้ย
อ่ะผมเหมือนกันอ่ะอันนี้ผลของ iPad Pro เป็นแบบนี้
อืม
ก็ทุกช่องผมก็เสียบเหมือนกันหมด
อืม
แต่ยังมีข้อจำกัด ข้อจำกัดแรกก็คือช่องหูฟัง 3.5 เนี่ยเสียบอันเดียวก็ออกนะ
ครับ ออก
ไม่ต้องเสียบ HDMI แต่ว่าปรับเสียง volume ไม่ได้ ก็มีเทคนิคนิดนึง คือถ้าอยากจะเสียบแล้วให้ปรับ volume ได้ก็คือเสียบหางหมูอีกทีนึง
หางหมูคืออะไรครับ
หางหมูก็คือตัวแปลง
ตัวแปลงของ Apple ใช่ไหมของแท้ใช่ไหม
ใช่ ก็คือเป็นหูฟังเนี่ย 3.5 เสียบหางหมู ก็จะแปลงเป็น USB-C
เอา USB-C เป็น 3.5
ใช่
ก็ไปเสียบช่องเนี้ยเหรอ ช่อง 3.5 เนี้ยเหรอไอ้ช่อง
ใช่
USB-C เนี่ยเหรอ
ช่อง USB ก็มีอย่างหนึ่งคือตอนนั้นคุณพัฒน์บอกว่าเสียบทุกช่องเนี่ย
อืม
ได้ 6 ช่องเห็นหมดเลย ใน iPad เนี่ยเห็นไม่หมด
ใช่
ใน iPad เนี่ยเห็นเต็มที่คือ
อ๋อเหรอฮะ
4 อุปกรณ์
อ๋อใน iPad Pro 2020 เห็นครบทั้ง 6 อุปกรณ์
แล้วก็ไอตัว SD กับ TF เนี่ยเสียบพร้อมกันไม่ได้
อ๋อ
จะเลือกอันใดหนึ่ง
iPad Pro 2020 สามารถเสียบ SD card และ TF card พร้อมกันได้
ชาร์จได้ 30 วัตต์ ก็เต็มที่ของไอตัว iPad Pro
ใช่ ผม test มาแล้ว
ครับ
ครับ
ส่วนมือถือเนี่ย Android เนี่ยSamsung S10 เนี่ยเสียบแล้วเนี่ยคืออย่างแรกบอกว่ามันเป็น
Samsung
DeX ด้วย Samsung DeX
Samsung DeX อ๋อ
Samsung DeX ก็คือ
ที่เราเคยรีวิวเหมือนกัน
ที่เราเคยรีวิวก็คือมันเปลี่ยน
เปลี่ยนมือถือเป็นคอมอ่ะ เป็นคอมขนาดย่อมๆอ่ะ
interface เป็นเป็นคอมพิวเตอร์เลยก็คือใช้ได้ output เนี่ยก็คือเสียบ 3.5 ช่อง 3.5 ก็เหมือนกัน ก็คือเสียบแล้วเนี่ยต้องไปเลือกว่ามันเป็น output ของตัว hub ตัวนี้
อืมอืม
เสียงก็จะออกไม่ต้องไปเสียบ HDMI
เลือก output ที่ถูกต้อง
เลือก output ให้ถูกต้อง
ครับ
เสียบการ์ดได้ 5 การ์ดเสียบไอตัว port พวกเนี้ยได้ 5 การ์ดเต็มที่
ได้ 5 port
เออ
อ่านได้ 5 ไดรฟ์พร้อมกัน
ครับผมอ่านได้ 5 ได้
แล้วเสียบ SD กับ TF พร้อมกันได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องเลือกอันใดหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ก็ชาร์จได้เต็มที่เหมือนกัน HDMI VGA ได้อ่ะอันนี้คือ
นี่คือท่ามาตรฐาน
ท่ามาตรฐานไปท่าผสมมั่ง
เป็นไงท่าผสม
ท่ายากท่าผสมก็คือ
อืม
มันจะมีคนถามคราวที่แล้วเวลาเรารีวิว Hub จะถามว่าเสียบ HDMI ได้พร้อมกับ VGA พร้อมกันไหมแล้วนั้นบูตเปิดได้ไหม
เออ เออ
test มาให้หมดครับคราวนี้
เออนี่กู test เต็มที่แล้ว มากกว่านี้ก็ซื้อไป test เองเถอะ
ครับผม
ครับ
อ่ะ <laughs> สำหรับ Windows เป็นไงบ้าง
test HDMI อย่างเดียวมันได้อยู่แล้ว มีเสียงไปไหมไป
เสียงไป
เสียงไปที่จออะ
port ของ HDMI เนี่ยมัน support เสียงอยู่แล้ว
HDMI มันนำเสียงอยู่แล้ว
มันเสียงไปที่จออยู่แล้ว
อ่า
VGA เนี่ยคนจะถามว่าเสียงออกไหม VGA เสียงไม่ออกอยู่แล้วเพราะ
ไม่ออก VGA มันไม่มีการนำเสียงได้อยู่แล้ว ต่อให้เป็นท่าไหนมันคือยี่ห้อไหนก็ไม่ออกอะครับ
เราไม่ test นะคือมันมาตรฐานมันไม่ออกอยู่แล้วอ่ะครับ
มันไม่ออกอยู่แล้ว ครับโน้ตบุ๊กเปิดจอ เสียบจอนอกเป็นจอสองได้ไหมได้
เออ ได้จอเดียว
นั้นได้อยู่แล้ว ได้
ต่อผ่าน HDMI เนาะ
ได้
หรือว่าเป็น VGA
ได้
อ่ะ
โน้ตบุ๊กเปิดจอไว้ต่อจอนอกสองจอคือ HDMI เนี่ย HDMI กับ VGA ก็คือมีโน้ตบุ๊กจอหนึ่งกับจอนอกอีกสองจอเป็นสามจอ
อ่า เออ
ได้ไหม ได้
ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่ ได้แต่ว่าจอนอกนี้จะเป็น mirror เสมอนะ
อ๋อลืมไปขอโทษครับ
คือโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นจอโน้ตบุ๊กแล้วเป็น extend ออกไปที่จอนอก
อืม
แต่สองจอนี้จะเป็น mirror กัน
สองจอที่ต่อ HDMI กับต่อ
อืม
VGA เนี่ยสองจอเนี้ยจะเป็น
อืมใช่
mirror กับคอมพิวเตอร์
mirror ใช่ไม่ใช่ mirror เป็น
เสมอ
extend ของคอมพิวเตอร์ แต่เป็น mirror ของมันเองอ่ะ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องครับ
เข้าใจไหมเออประมาณนั้นแหละ
iPad Pro ก็ได้เหมือนกัน HDMI อย่างเดียวก็ได้ VGA อย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ถ้าต่อ 2 จอ
ก็ได้
อยากจะต่อ 2 ก็ได้เป็น HDMI เป็น
แต่เป็น mirror หมดเลย
VGA แต่เป็น mirror หมด iPad Pro นี่มัน support mirror อย่างเดียวไม่มี extended
อืม อย่างเดียวมันไม่ extend
ใช่ มือถือ
อืม
เหมือนกันเหมือนกับ
Samsung DeX ของคุณเนี่ย
ใช่ก็เสียบปุ๊บเป็น Samsung DeX จะเจาะต่อออก 2 หน้าจอ VGA อันหนึง HDMI อันหนึงก็ได้เหมือนกันแต่เป็น
ได้
mirror
แต่หนึ่งที่ผมประหลาดใจมากคือไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงด้วยนะ สุดยอดมากเลยมือถืออันที่จิ๋วเดียวต่อครับทำแม่งใหญ่กว่ามือถือมึงเนี่ย
ครับผม
เออต่อจอได้สองจออะ
ครับ
สุดยอดมาก
เยี่ยม test แบบที่ 3 Media Type
อืม อะไรคือ Media Type
คือไอพอร์ต USB A หรือพอร์ต USB C เนี่ย
อืม
มันเสียบอะไรได้มั่งมันจะมีฮาร์ดดิสก์มันจะมี
อะไรได้บ้าง แฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์มันจะมี SSD
เออ
SD card หรืออะไรเงี้ย ต่อเมาส์
เออได้อยู่แล้ว
ต่อได้
ได้อยู่แล้ว PC เนี่ยได้
อ่า
External Hard Disk PC ได้
อ่า
SSD ได้
ได้
SSD ผมมันมีทั้งเสียบ USB-C หรือ USB-A สลับสายได้
ก็ได้
ได้ทั้งสองคู่
ทำได้
ทำได้อยู่แล้ว SD card ก็ได้ TF card ก็ได้
ได้อยู่แล้ว อันนี้คือ
PC ได้ทุกรู
PC iPad Pro ก็ได้ทุกอย่าง จบ
อืม
ก็ได้ทุกอย่างเหมือนกัน
จบ อืม
มือถือ Android ได้ทุกอย่างเหมือนกันออก
Android อืม
external hard drive เนี่ยเสียบกับ Android ไม่ได้
ไม่ได้ ต่อให้ต่อไฟเลี้ยงก็ไม่ได้
ต่อไฟเลี้ยงก็ไม่ได้แต่ถ้า
อืม SSD
SSD เนี่ยซื้อเสียบต่อไฟเลี้ยงเนี่ยสามารถเสียบได้
อ๋อเห็น
แล้วก็ที่เหลือแต่ต้องต่อไฟเลี้ยง
แต่ต้องต่อไฟเลี้ยง โอเค
ที่เหลือก็ได้หมด แล้ว test เนี่ยไอ้พวก
อืม
media ทั้งหลายเนี่ย
ทีนี้ที่ได้อย่างเดียวไม่พอ
เร็วแค่ไหน
มันเร็วแค่ไหนล่ะเออ
test ให้ด้วย
เออ test ด้วย
จัดไปคุณพัด
ผม test เรียงเลยเรียงตาม port เลยเนี่ย
อืม
SD card TF card เลยเรียงไปตามจากซ้ายไปขวา
อืม
อันดับแรก SD card ก่อน
อืม
การ์ดที่ผมมีความเร็วที่ผมมีคือ95 read write นี่ประมาณ 80
ครับ
ผม test ได้เดี๋ยวดูวิธี test ใช้โปรแกรม Crystal Disk Mark
ครับผม
7 จุดอะไรไม่รู้อะเวอร์ชันอะ
เป็นโปรแกรมมาตรฐานอยู่แล้วที่ใช้ในการ test พวกความไวของ external hard drive อืมครับ
ในการอ่านเขียนนะ มันจะใช้วิธีการจำลองไฟล์ขนาดที่ผมใช้คือ1กิกกับ4กิก
อืม
ให้มัน read write อะไรของมันอ่ะ
อืม
ผมไม่ขอลงรายละเอียด เอาผล test มาเลย SD card สเปค95
ครับ
80เนี่ย test ได้9 94 กว่าๆ
95 อืมก็
81ด้วยนะเนี่ย
เป๊ะมาก
81อันนี้ของ1 gig กับของ4 gig
การอะไรคุณพัด
SanDisk ผมลืมยี่ห้อไปแล้ว
<laughs>
ก็เอาเป็นว่าได้ตามสเปคที่มันทำได้อะ
โอเค
พอต่อไปที่ผม test คือ TF card
เออ
TF card ที่ผมมีเนี่ย ความเร็ว read มันตั้ง100 170 write 90 แต่ test ไปแล้วได้แค่ read ได้แค่ประมาณ9 90 90 กว่า
90
91 92อะ
เออ
write ก็8 write ได้ 80 พอๆกับ SD แต่ว่าจริงๆสเปคการ์ดมันแรงกว่านั้นไง
ก็พอๆกับ SD เออ
แสดงว่าเป็นที่ port แล้วแหละมา port อาจจะได้สูงสุดแค่เนี้ย รับได้แค่นี้อะไรเงี้ย
ผมไม่แน่ใจเป็น port หรือว่าเป็นที่การ์ดมันแบบโกหกผมหรือเปล่าสเปคเนี่ย
ทำไมฮะ โกหกผมเหรอเอ้ยโกหกคุณเหรอ
เออ
เออไม่แน่ใจว่ะ พอต่อไปที่ผม test ก็คือ USB-C
ครับ
USB-C เนี่ย อุปกรณ์ที่เป็น USB-C ที่ผมมีเร็วที่สุดเลยนะตอนนี้ก็คือ Samsung T5
SSD แบบ T5
เออยี่ห้อ Samsung รุ่น T5
อ่า
ซึ่งสเปคเอาสเปค port กัน
อืม
มันเป็น USB 3 ได้เท่าไหร่นะ
5 gigabit per second
เออ ก็คือ
ก็คือถ้าเปลี่ยนเป็นไบต์ก็หาร
ทอนเป็นตัวเลขมาเป็น 625
8
เออ
ก็ได้ 625 เมกะไบต์เพราะว่าเวลาเรา test เนี่ยผลมันเป็นเมกะไบต์
อืม
per second ก็คือ 625
ใช่ ได้ 6 เมกะไบต์ per second
เมกะไบต์ per second ของพอร์ต 3.0 นี้
ของ port แต่ตัว SSD มันก็ได้แค่ 540 เมกะไบต์ per second
ครับ
เพราะฉะนั้น test มาถ้าเอาสูงสุดมันควรจะได้ 540 ไม่ได้
ได้ไหม
ได้สี่ลำประมาณ
ได้
460
โอเค
ทั้งสอง test เลย
2K นี่คืออะไร ก็คือนี่
ทั้ง 1 gig กับ4 gig อ่ะ
ครับผม
ก็แต่ก็ถือว่าเร็วแล้วนะต่อไปก็คือพอร์ต
อืม
USB A
อืม
USB A มันเป็น 3.0 เหมือนกัน สเปคเท่ากัน
อ่า
625 เมกะบิตเหมือนกัน
อ่า
SSD ตัวเดิมผมนี่แหละ
เออ
ผมสามารถเปลี่ยนเป็นพอร์ต USB A ได้
USB A ได้แทนที่เป็น USB
ใช่ ก็ได้ test มาได้ความเร็วเท่ากันเลย ประมาณ
463 ใช้ได้
ทั้ง 1 gig หรือ4 gig
ครับผมอ่ะ
ต่อไปที่ผม test ก็ยังเป็น USB A 3.0 เหมือนกัน
ครับ
แต่ผมไปเอาฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าผมอะที่เป็น Western Digital ตัวนี้เก่าแล้ว
ฮาร์ดดิสก์ก็คือที่มันเป็นจานหมุนนะเออ
เป็นจานหมุนเออ
ได้เท่าไหร่ครับ
ผมไม่รู้สเปคจำไม่ได้แล้ว แต่ผม
อืม
test ได้ 60 read 60 write
เมกะไบต์ per second
ผมว่าก็เร็วพอสมควรอยู่นะ
ปกติ
เออก็พอสมควรอยู่นะก็
มันต้องช้ากว่า SSD อยู่เยอะอยู่แล้วล่ะ
เออ
ครับผม
ก็โอเคอ่ะ ถือว่ารองรับแล้วก็ใช้ได้หมด
ตอนนั้นที่ผมเคย test ไอ้ external hard drive
อืม
สำหรับคอมพิวเตอร์แนะนำตัวไหน
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณ 60 ผมจำได้ผมว่าเรา
อืม
test แบบโคตรละเอียดโคตรเยอะทุกอย่าง
อืม
ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านสำหรับตัวนี้
อืม ใช่
ก็ถ้าใครยังมีคำถามอะไรอยู่ก็ลองถามมาได้แต่
ใช่ อืมถ้าตอบได้ก็จะตอบ
ครับผม
ตอบไม่ได้ก็จะลองตอบดู
ก่อนจบเนี่ยเราสรุปประสบการณ์ที่เราใช้เนี่ยชอบไม่ชอบอะไรครับคุณพัด
อืม อืม อืมอันดับแรกผมชอบตรงที่ว่ามันคือต้องเข้าใจจุดประสงค์ในการออกแบบเขาก่อน
อืม
คือเขาไม่ได้ให้เราพก เพราะฉะนั้นซื้อมาตั้งโต๊ะอะไรเงี้ยก็โอเคนะ ผมว่าหน้าตามันก็พอใช้ได้อะ
หน้าตาดีนะจริงๆดูพรีเมียมจับ
อืมก็ดูพรีเมียมอยู่ กล่องยังพรีเมียมเลยกล่องนี้มันเป็นกล่องแข็งๆเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
อ่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกคือมันเอาไว้หนุนโน้ตบุ๊กเมื่อกี้เล่าตอนต้นคลิปไปแล้วแหละ
ครับ
ถ้า port คุณมันอยู่คนละฝั่งเนี่ยมันจะแปลกๆเวลาเสียบแล้วมันจะแปลกๆ
อืม คุณพัดมีปัญหาคือ
ของผมเสียบคือผมต้องเสียบเพราะว่า port โน้ตบุ๊กผมอยู่ฝั่งขวามือ
อ่า
เวลาเสียบเนี่ยต้องไปเสียบ USB-C ที่ขวามือโน้ตบุ๊ก
ครับ
และไอ้นี่แทนที่จะไปหนุนข้างหลังอะ
อืม
มันหนุนข้างหน้าแทนไง
อืม
โน้ตบุ๊กคุณจะกระดกกระเดิดหน้าอะไรเงี้ยเวลาพิมพ์มันจะแปลกๆอืม
คือตามดีไซน์อ่ะมันต้นควรจะมีหนุนข้างหลังแต่ถ้าหนุนข้างหลังแล้วเนี่ยถ้าตามดีไซน์ของไอตัว
ใช่
hub ตัวเนี้ย
อืม
พอร์ต USB-C อ่ะมันจะอยู่ด้านซ้ายจาก hub แต่ว่าพอร์ต USB-C ของคุณพัดในคอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม ใช่ อืม มันอยู่ด้านขวา
มันอยู่ด้านขวามันอยู่สลับด้านกันก็เลย
เออแปลกๆเออ
อ่ะดีไซน์ยังไม่ครบถ้วนนะครับ มันเหมาะกับโน้ตบุ๊กที่มีพอร์ต USB-C อยู่ด้านซ้ายครับ
แล้วก็ที่ผมมองนั้นมันน่าจะแถมถุงผ้าหรืออะไรให้สักหน่อยหนึ่ง
ก็เขาไม่ได้ให้มาพกพาวางแล้ววางเลย
โอ้ยกูพกมันก็ต้องมีพกบ้างอ่ะ
เออ
อาจจะพกไปอีกที่หนึ่งมันควรจะมีถุงผ้าอะไรสักหน่อยหนึ่งอะนะไม่งั้นมันจะพกลำบาก
เห็นด้วย ครับครับ เวลาจะพกพาคือขอบอ่ะมันจะคมนิดนึง
เออกลัวเป็นรอยอะไรเงี้ย
กลัวไปโดนอย่างอื่นเพราะมันเป็นอลูมิเนี
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนอกจากใช้กับโน้ตบุ๊กผมใช้กับ
ยมครับ
iPad ก็คือ iPad ผมก็ตั้งท่าปกติใน iPad ที่มันมีเคสถ้าเราใช้
iPad Pro
iPad Pro ถ้าเราใช้ hub แบบเล็กๆอย่างเงี้ยเวลาเราเสียบไปแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ความยาวของสายมันยังสั้นอยู่มันก็จะห้อยต่องแต่งอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะแบบก้ำกึ่งอ่ะจะวางพื้นก็ไม่ได้
อ๋อเข้าใจ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยตะแคงตะแคงอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณใช้ตัวเนี้ยมันยาวไปเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
พอเสียบปุ๊บก็อันนี้ก็วางอยู่ ที่พื้นไปเลย
อืม
มันก็เหมือนเป็น dock station ไปเลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวคุณก็เสียบพออะไรข้างหน้าไปเลยก็สะดวกดีครับ
คุณตั้งใจซื้อมันสำหรับ iPad โดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ซื้อเลยตั้งใจขอสปอนเซอร์มาเนี่ย
ครับ โอ้โห
คืออยากรีวิวตัวนี้อยากรีวิวประมาณนั้นแต่เสียอย่างเดียวคือเสียบ
แล้วได้ ดั่งใจแล้ว
3.5 แล้วปรับ volume ไม่ได้
iPad Pro เป็นอย่างนั้น
เออต้องหางหมูอยู่ดีประมาณนั้นลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
คลิกครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม Subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ